ที่กูพูดยาวเพราะว่ากูเห็นความสลดสังเวชของสังคมมันไม่ได้มีคนแบบนี้คนเดียว มันมีหลายคนที่เป็นแบบนี้กูสงสารสังคม กูสลดสังเวช คนที่ดูถูกเหยียดหยามคนมีเยอะกูจะบอกให้ คนที่คอยจะซ้ำเติมคนอื่นเมื่อมึงล้ม มีเยอะ คนที่เวลามึงล้มแล้วมีคนคอยซ้ำเติมมึงอยู่รอบตัวมึงเต็มไปหมด เมื่อมึงล้มแล้วมีคนเกลียดมึงอยู่เขาจะซ้ำเติมมึงมันมีเยอะมาก คนที่จ้องรอจังหวะรอโอกาสเมื่อมึงพลาดเมื่อไหร่เขาจะซ้ำมึงลงเมื่อนั้นมีเยอะ แล้วมีกันทุกคนไม่ใช่มีกันแค่บางคน จะเยอะจะน้อยเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย มันอยู่รอบตัวมึงเต็มไปหมด เมื่อมึงล้มเมื่อไหร่มันจะเอาตีนเหยียบมึงไม่ให้มึงลุกขึ้นยืนได้ มึงจะพยายามเวลามึงลุกเวลามึงล้มอ่ะมึงจึงลุกขึ้นยากไงกูจะบอกให้ เพราะอะไรแขนมึงไม่แข็งแรงในการดันตัวเองขึ้นเพราะมันเหยียบหลังมึงไว้ แต่ถ้ามึงเล่นกล้ามมาดีฝึกฝนอบรมตัวเองมาดีต่อให้คนเหยียบมึงหนักแค่ไหนมึงจะดันตัวเองลุกขึ้นยืนได้ เพราะฉะนั้นมึงต้องเข้มแข็ง มึงต้องชัดเจน มึงต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ มึงต้องเข้มแข็งให้ได้อย่าอ่อนปวกเปียกอย่าอ่อนแรง เพราะสังคมนี้ มันน่ากลัวสำหรับมึง สังคมนี้มันไม่ใจดีสำหรับมึง สังคมนี้มันไม่ได้มีเมตตาสำหรับมึง ดังนั้นมึงต้องช่วยตัวมึงเองไม่มีใครช่วยได้ หน้าที่มึง ทุกคนต้องตั้งใจทำให้ตัวเองเป็นคนดีเข้มแข็ง รักษาสัจจะความจริงตรงหน้ายอมรับทุกอย่างตามความเป็นจริงอย่าโลกสวยว่าทุกคนจะดีกับมึง แต่อย่าหวั่นประวังพรั่นพรึง อย่าหวั่นไหวว่าจะไม่มีคนดีเพราะคนดีก็มีอยู่ในคนชั่ว ความชั่วซ่อนอยู่ในความดีความดีซ่อนอยู่ในความชั่ว ให้มึงเชื่อเสมอว่าคนดียังมีแต่ไม่ต้องหวังใจจะพึ่งใคร เพราะคนที่มั่นใจมากที่สุดว่าดีหรือชั่วคือตัวมึงเอง มึงย่อมรู้ตัวมึงว่าเป็นคนดีหรือเป็นคนชั่ว หน้าที่ตัวมึงเองคือกลับมาดูแลตัวเองให้ดีที่สุด กลับมาพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุด กลับมาทำให้ตัวเองเข้มแข็งให้มากที่สุดเพราะมึงพึ่งพาอาศัยใครไม่ได้ นอกจากพึ่งพาอาศัยตัวเอง ถ้ามึงมัวแต่พึ่งพาอาศัยคนอื่นแล้วคนอื่นที่มึงเคยพึ่งพาอาศัยแล้ววันนี้มึงล้ม คนที่มึงเคยพึ่งพาอาศัยกลับมาเหยียบมึงซ้ำมึงจะไม่มีโอกาสลุกขึ้นได้อีกเลยเพราะกำลังของมึงไม่มีเพียงพอในการช่วยตัวเองเพราะมึงพึ่งพาอาศัยคนอื่นตลอดเวลา ดังนั้นมึงต้องทำให้ตัวเองมีกำลังเข้มแข็ง เมื่อมีใครดูถูกเหยียดหยามซ้ำเติมในวันที่มึงล้มลง มึงจะได้มีสติปัญญาในการพาตัวเองกลับมาลุกขึ้นยืนได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง อย่าอ่อนแอมึงสำเร็จได้ทุกครั้งที่มึงลุกขึ้นยืน จะสำเร็จมากจะสำเร็จน้อยอย่างน้อยที่สุดมึงก็สำเร็จก้าวแรก คือการที่มึงลุกกลับขึ้นมายืนใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นคือความสำเร็จก้าวแรกในชีวิตมึง ไม่ต้องไปปรารถนาความสำเร็จจุดสูงสุดไม่ต้อง ค่อยๆปีนป่ายจากความสำเร็จไปช้าๆไม่ต้องรีบ ถ้ามึงไปช้าๆเวลามึงล้มมึงจะไม่เจ็บแต่ถ้ามึงไปรวดเร็วเวลามึงล้มมึงจะเจ็บหนักหนาสาหัส ไปช้าๆไม่ต้องรีบ ความล้มเหลวในชีวิตมึงเรียนรู้มันให้ดีจดจำมันไว้ให้แม่น แล้ววันหนึ่งข้างหน้ามึงจะประสบความสำเร็จได้เพราะมึงรู้แล้วว่าความล้มเหลวเป็นแบบนี้ความผิดพลาดเป็นแบบนี้มึงจะไม่หวนกลับไปทำมันอีกเพราะอะไรเพราะมึงรู้จักมันดีแล้วว่านี่เรียกว่าความล้มเหลวนี่คือต้นเหตุของความย่ำแย่นี่ความต้นเหตุของความล่มจมมึงจะไม่กลับมายึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้อีก ต่อจากนี้ไปกูจะไม่หวนกลับไปทำแบบนี้กูจะไม่หวนกลับไปเจอแบบนี้อีก แล้วมึงจะค่อยๆสำเร็จได้เพราะมึงจะแก้ไขและสำรวมระวังจะระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น อย่าโกรธอย่าเกลียดใครถ้าเขาจะเกลียดมึง อย่าโกรธอย่าเกลียดใครถ้าเขาจะเหยียดหยามมึงอย่าโกรธอย่าเกลียดใครถ้าเขาจะดูถูกดูแคลนซ้ำเติมมึงอย่าโกรธอย่าเกลียด จำหน้ามันไว้ให้แม่นจำคำดูถูกเหยียดหยามซ้ำเติมมันไว้ชัดเจน แล้วมึงเอาตัวนั้นไปพิจารณาในชีวิตมึงว่ามึงเป็นอย่างที่มันดูถูกเหยียดหยามจริงไหม ถ้าจริงแก้ไขตัวเองใหม่แล้วเอาการแก้ไขที่ประสบความสำเร็จแล้วกลับไปฟาดหน้ามัน มึงเอาความสำเร็จกลับไปโยนใส่มัน มันจะอึ้ง ไม่สามารถจะเถียงต่อความสำเร็จในชีวิตของมึงได้อีกเลย จะไม่มีคำดูถูกใดจะดูถูกมึงได้ ไม่มีทาง เพราะอะไรเพราะชีวิตมึงสำเร็จแล้ว ดังนั้นคำดูถูกกูทุกคำกูจึงไม่รับไว้เพราะวันนี้กูสำเร็จแล้ว คำดูถูกนั้นจึงเป็นการดูถูกต่ออดีตที่กูทิ้งอดีตที่กูล้มเหลวจบไปหมดแล้วนั่นคืออดีต ไม่มีใครดูถูกอดีตใครได้สำเร็จ ถ้ามึงจะดูถูกกูสำเร็จคือมึงต้องดูปัจจุบันแต่ขอโทษทีปัจจุบันกูสำเร็จเรียบร้อยแล้วมึงจึงดูถูกกูในปัจจุบันไม่ได้แต่มึงดูถูกกูในคนเก่าในอดีตได้ แต่คนเก่าในอดีตกูได้ทิ้งไปแล้วกูได้ตายจากคนเก่าของอดีตไปเรียบร้อยแล้วแต่กูมีชีวิตแห่งความสำเร็จในปัจจุบันเรียบร้อยแล้วมึงจึงดูถูกกูไม่ได้อีกต่อไป เพราะคนที่มึงดูถูกอยู่คือคนเก่าไม่ใช่คนปัจจุบันกูจึงไม่ทุกข์ร้อนกับปัจจุบันขณะเพราะปัจจุบันขณะกูดีขึ้นแล้ว จำไว้ให้แม่น กำลังใจที่ดีที่สุดที่มึงชอบขอกำลังใจหน่อยขอกำลังใจหน่อย กำลังใจที่ดีที่สุดในชีวิตของพวกมึงทุกคน คือความจริง ความจริงตรงหน้ามึงในปัจจุบันนั่นแหละกำลังใจที่ดีที่สุด ทำไมกูถึงทนอยู่ได้ในปัจจุบันทั้งที่คนด่าใส่ร้ายป้ายสีมากมายเพราะกูยอมรับความจริงตรงหน้าว่าปัจจุบันคือความจริงนี่คือกำลังใจกู กำลังใจกูคือความจริงตรงหน้าว่าปัจจุบันขณะกูทำทุกอย่างสำเร็จหมดแล้ว กูจึงไม่สนใจกับอดีตที่ผ่านมาเพราะจบไปหมดแล้ว นั่นไม่ใช่กำลังใจกูนั่นคืออดีตที่จบไปแล้วแต่ปัจจุบันขณะกูนี้ต่างหาก ปัจจุบันขณะกูสำเร็จแล้วกูเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วนี่แหละจึงเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดในชีวิตกูคือกูยอมรับตามความเป็นจริง นี่แหละกำลังใจในชีวิตมึง ไม่ต้องไปหากำลังใจจากใครไม่ต้องไปหาคำโก้หรูสวยหรูจากใคร หาความจริงตรงหน้าจากปัจจุบันในชีวิตของมึงเอง ปัจจุบันมึงยังไม่ดีให้กำลังใจแก่ชีวิตของตัวเองไม่ได้เปลี่ยนให้มันดีซะเมื่อมันดีแล้วนั่นแหละกำลังใจ คือทำให้ตัวเองสำเร็จให้ได้ จะมากจะน้อยนั่นคือกำลังใจมากน้อยตามกำลังคือการกระทำของตัวมึงเอง คือความจริง กูพยายามสอนความจริงตลอดเวลาใครรับความจริงในชีวิตของตัวเองได้คนนั้นย่อมมีความสุขใครปฏิเสธความจริงในชีวิตของตัวเองคนนั้นย่อมมีความทุกข์ มึงจดจำในชีวิตของตัวเองไว้ให้แม่น ไม่มีใครช่วยมึงได้นอกจากตัวมึงเองบวกกับคำสอนของพระพุทธเจ้า เปลี่ยนแปลงชีวิตมึงได้ กูใช้คำสอนพระพุทธเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองแล้วจนกูเดินมาถึงจุดในปัจจุบันนี้ได้ ไม่ว่าคนจะน้อยไม่ว่าคนจะมากกูก็ยังรักษาความสำเร็จนี้ของกูไว้ได้ จะมากจะน้อยตามอัตภาพแต่กูไม่ทุกข์ร้อนกับสิ่งใดเพราะกูปลดเปลื้องภาระทุกอย่างออกจากใจหมดแล้วกูจึงไม่ต้องทุกข์ร้อนกับสิ่งใด ไม่ต้องกังวลกระวายกับสิ่งใดเพราะกูมีความจริงอยู่ตรงหน้า กูยอมรับความจริงอยู่ตรงหน้า กูจึงไม่ต้องทุกข์แล้วไม่ต้องทุกข์กับใครไม่ต้องทรมานใจกับใครไม่ต้องกังวลกับใครไม่ต้องค่อนแขวะใคร ใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเองกับหลักธรรม กูจะไม่ต้องพึ่งใครพึ่งตัวเองพึ่งธรรมะพุทธเจ้า ถ้ากูทำได้ พวกมึงก็ทำได้ ธรรมะนี้ไม่ยากเกินไปสำหรับพวกเราทุกคนที่จะรู้เห็นตามได้ กูชั่วขนาดนี้ กูล้มเหลวขนาดนี้กูล้มละลายขนาดนี้ กูยังสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ทำไมมึงจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ แค่นั้น